มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุร้อนพัดถล่มขอนแก่นซัดบ้านเรือนพังเสียหายกว่า 100 หลัง เมื่อช่วงค่ำวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาเกิดพายุฤดูร้อนพัดผ่านหมู่บ้านอย่างแรงนะคะ ที่บ้านม่วงหวานหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 13 ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ โดยมีบ้านหลายเรือนนะคะ หลายหลังคาถูกพายุพัดแรง แล้วก็พายุหมุนพัดจนหลังคาหลุดออกมาเล็กน้อยและทั้งหลัง และยังมีบ้านส่วนบ้านที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนั้น ถูกลมพัดแรงนะคะ จนมาทับรถยนต์ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ นอกจากนี้หลังคาที่หลุดปลิวไปกับแรงลม ได้ไปกระแทกสายไฟฟ้าแรงสูงจนขาด จนทำให้ไฟดับชาวบ้านเดือดร้อนซ้ำเข้าไปอีกค่ะ ไม่มีไฟฟ้าใช้หลายชั่วโมงเลย กว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคน้ำพองจะเข้ามาช่วย ติดตั้งสายไฟฟ้าแล้วเสร็จ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ